มติว่าเกียร์ไม่เปลี่ยนจาก หนึ่ง ไป สอง ลากยาวผิดปกติเงี้ยถ้าเราไม่ได้ฝืนอ่ะมันก็ยังอยู่แค่นี้ แต่ถ้าเราไปฝืนใช้อยู่ใช้อยู่นานๆเข้ามันก็จะไหม้ก็จะลามไปเรื่อยครับเพราะว่าเกียร์มันเป็นหม้อต่อหม้อต่อกันต่อกันนะครับเบนซ์ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับเวลาขับเกียร์สองไปสามกระตุกจังหวะลงจากเกียร์สามลงมาสองก็กระตุกเปลี่ยนไม่ smooth ลูกค้าคันนี้มาจากราชบุรีเขาไม่กล้าขับมานะครับเขาก็ขึ้นรถสไลด์มาหาที่เราเบื้องต้นผมก็บอกว่าต้องเช็คเศษคลัตช์เศษอะไรต่างๆนะครับเผื่อว่ามีสิ่งสกปรกวิ่งประมาณ สองแสนกิโลแล้วผมก็เลยขึ้นห้อยมาจะถ่ายน้ำมันก็เดี๋ยวมาเปิดอ่างดูกันนะครับว่าเกียร์กระตุกที่ผมบอกอะที่ลูกค้าแจ้งมาเนี่ยเปิดออกมาจะมีเศษไหมอันนี้แค่น็อตถ่ายนะก็เริ่มมีนะแต่ดูข้างในอ่างอีกทีนึงรถเขาเนี่ยสภาพสวยมากนะน้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มเลยวิ่ง สองแสนสภาพเกียร์สภาพอะไรไม่มีซึมเลยแล้วเขาดูแลรถดีนะคันนี้นะสภาพสวยๆเลยบางคัน สองแสนโลเนี่ยผมเห็นเละเลยนะน้ำมันไหลเยิ้มเต็มมีอายุการใช้งานของมันครับมันก็เสื่อมตามอายุเลี่ยงไม่ได้ครับว้า ดูตรงนี้ก็เหมือนมีเศษนะเศษคราบดำๆนะเต็มเลยนะแต่ยังไม่ชัดครับเดี๋ยวผมถอดกรองมาให้ดู เนี่ยมีอยู่แต่มันถือว่าเยอะมากอะลูกค้าไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาเราล้างมาแน่เลยเพราะว่าเศษมันยังไม่ชัดแต่มันก็มีนะครับแม่เหล็กก็หายไปตัวหนึ่งแสดงว่าไปทำอะไรมาแน่ๆตามจริงแม่เหล็กตัวนี้เลยมีสองอันครับอันนี้หายไปตัวหนึ่งเนี่ยน้ำมันเกียร์มันมีกลิ่นไหม้แปลกๆคิดว่าอาจจะเป็นการเกียร์ลากหรือเปล่ามันเปลี่ยนเลยรอบอ่ะปกติจะเปลี่ยน สองพัน รอบเนี้ยอาจจะลากไป สองพัน กว่าเงี้ยเดี๋ยวผมจะไปแจ้งลูกค้ายกเกียร์ลงมาตรวจเช็คนะครับเคสแบบนี้นะครับที่เขาสไลด์มาเนี่ยถือว่าถูกต้องนะครับ